นะครับขออนุญาตถ่ายหน้าที่ครับ
เข้าไปเข้าไป
ทำไมวะ
ประตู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  ประตูประตู ลุย
เป็นอย่างที่ท่านหัวหน้ารัฐมนตรีได้แถลงครับ
บัตรใครนะ
เป็นอย่างที่ท่านหัวหน้ากับปรึกษาเขาปรึกษาก็ทำ ปรึกษาก็ทำไม่ได้
อนาคตจะสามารถทำงานร่วมกับพรรคเพื่อไทยได้อยู่
เราเป็นสมาชิกพรรค
แย่เลย ทั้งหนาเนี่ย
ครับ สวัสดีนะครับพี่น้องสื่อมวลชน ที่ อยู่ที่อาคารรัฐสภาแห่งนี้ทุกท่าน ขอกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทย ที่เคารพรักของพวกเราทุกคนนะครับ วันนี้ ผม และ บรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้ง 166 ท่าน ที่อยู่ในที่นี้นะครับ จะขอ ทำการแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการ จัดตั้งรัฐบาล ซึ่ง เมื่อเช้าวันนี้ ทุกท่านคง ได้รับ ทราบข้อมูล จากการแถลงข่าวของ ท่านหัวหน้าพรร ประชาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมก็ได้นำ เงื่อนไข และ ข้อสรุป ซึ่ง ได้ออกมาเป็นข้อตกลงร่วมนะครับของระหว่างพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทย ว่าด้วยกรณีการเลือกบุคคลไปดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาแจ้งให้กับ บรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้ง 146 ท่านได้รับทราบ และ ขอถือโอกาสนี้นะครับได้มาแถลงข่าวให้พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพทุกท่าน ได้รับทราบสถานะ ของพวกเราในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นพวกเราทุกคนนะครับต้องขอ ขอบคุณ พรรคประชาชน คณะกรรมการบริหารของพรรคประชาชน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของพรรคประชาชน เจ้าหน้าที่พนักงานและ <coughs> พี่น้องประชาชน ผู้สนับสนุนพรรคประชาชนทุกท่าน ที่ได้มีมติของ ที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคประชาชน ในการให้การสนับสนุนพรรคภูมิใจไทย เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ พรรคภูมิใจไทย และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้ง 116 46 ท่านนะครับ ซึ่ง มาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล ในครั้งนี้นะครับได้ มอบรายชื่อให้คำมั่นกับพรรคประชาชนแล้วว่า จะให้การสนับสนุนตัวกระผม เป็นนายกรัฐมนตรี และ จะได้จัดตั้งรัฐบาล ตามข้อเสนอของพรรคประชาชน ซึ่งทุกท่าน ได้ลงลายมือชื่อในเอกสารแสดงคำมั่น และผมจะได้จัด นำส่งให้กับผู้บริหารพรรคประชาชน ได้ ไว้เป็น ข้อมูลต่อไปนะครับ จากนี้ไปก็จะเป็นการดำเนินการตามขั้นตอนที่ได้กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎร โดยท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จะได้ <coughs> ดำเนินการตาม ขั้นตอน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมขอกราบเรียนทุกท่านให้ได้ทราบว่าพรรคภูมิใจไทยและบรรดา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้ง 146 ท่านนะครับ ซึ่ง ก็ได้มาปรากฏตัวอยู่ณที่นี้แล้วนะครับมีทางท่านหัวหน้าพรรคกล้าธรรม มีเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ มีทางท่าน หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ นะครับมีท่านสุชาติ ชมกลิ่น มีท่านศักดาวิเชียรศิลป์ มีท่าน ตัวแทนนะครับ <coughs> ท่าน สรรเพชรนะครับบุญญามณีนะครับและอีกหลายท่านที่อยู่ในที่นี้นะครับ ท่านสมยศนะครับอ๋อพี่ถึกนะครับก็ เราอยู่ในที่นี้เนี่ยเรา ตระหนักดีว่าการจัดตั้งรัฐบาล ที่กำลังจะดำเนิน ต่อไปจากนี้นะครับ เราตระหนักดีว่าทางพรรคประชาชนนะครับได้ให้ความร่วมมือ นะครับ ได้ เสียสละนะครับ ในการที่จะหาทางออกให้กับประเทศไทย ในช่วงสถานการณ์วิกฤต ทั้งทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมความมั่นคงและภัยธรรมชาติ ผมขอยืนยันว่าพวกเราทุกคนในที่นี้จะไม่ทำให้เจตนารมณ์ และความเสียสละ ของทุกท่านสูญเปล่า และจะรักษาข้อตกลงทั้ง5ข้อนี้ที่ ให้ไว้กับ พรรคประชาชนตลอดระยะเวลา4เดือนนับตั้งแต่เราจะเข้าไปทำงาน ในฐานะรัฐบาล และจะดำรงสภาพความเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับที่ เราจะมี พี่น้องประชาชน นะครับเป็นผู้ ร่วมเป็นผู้ตรวจสอบการทำงาน นะครับของพวกเราดังนั้นในระยะเวลา4เดือนของรัฐบาล เราจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มกำลังสุดความสามารถ ให้สมกับความไว้วางใจที่ทุกท่านได้ให้โอกาสกับพวกเรา ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นนะครับก็ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนที่ได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับพวกเราทุกคนก็จะร่วมกันทำหนังสือนะครับที่แสดงถึงความพร้อม ที่จะให้ทางท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ พิจารณาบรรจุ วาระการ เลือกนายกรัฐมนตรีเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรโดยเร็วที่สุดนะครับณขณะนี้ก็คงจะมีการ ชี้แจงแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อเป็นการ ยืนยันให้พี่น้องประชาชนได้ รับรู้รับทราบนะครับผ่านทางสื่อมวลชนทุกท่านว่าพวกเราทุกคนมีความพร้อมนะครับแล้วก็ด้วยความ สนับสนุนด้วยความเข้าใจ ครับของทาง พรรคประชาชนนะครับเราก็มีความมั่นใจว่าการจัดตั้งรัฐบาลชุด ถัดไปนี้ก็จะดำเนินไปได้ด้วยความราบรื่น และการทำงานของรัฐบาลนะครับที่จะเกิดขึ้นตาม ข้อตกลงนะครับ ระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทย นะครับ มันเปลี่ยนว่าพรรคภูมิใจไทยก็เป็นตัวแทนเพราะว่าเราเป็นแกนจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ในการ จัดตั้งรัฐบาลนี้ก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขทั้ง5ข้อที่ทางท่านหัวหน้าพรรค ณัฐพงศ์นะครับได้ แถลงไปเมื่อเช้านี้นะครับผมก็จะทำการลงนาม นะครับ แต่บัดนี้นะครับเพราะว่าทางท่านหัวหน้าณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนได้ลงนามไปขาหนึ่งไว้แล้วนะครับเงื่อนไขผม ได้รับทราบว่าผู้สื่อข่าวก็ได้ รับหมดแล้วก็เป็นไปตามนั้นนะครับก็ขออนุญาต ท่านธรรมนัสท่านหัวหน้าพรรคนะครับนฤมลท่านเลขาสันติท่านสุชาติและก็ ท่านศักดาตลอดจนพี่น้องสมาชิกสภา ผู้แทนราษฎรทั้ง146ท่านครับ เป็นตัวแทนของท่านในการลงนามรับเงื่อนไขตั้งแต่บัดนี้ครับ
เอาเลยครับ
ครับแล้วก็ผมต้องขอถือโอกาสนี้กราบขอบพระคุณ เพื่อนๆนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้ง146ท่านนะครับตั้งแต่ระดับผู้ใหญ่จนถึงระดับสมาชิกนะครับ ในการที่ทุกท่านได้ให้ความร่วมมือสนับสนุนนะครับให้ผมได้รับการ คัดเลือกนะครับให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อันนี้ต้องถือเป็นความเสียสละมุ่งมั่นตั้งใจนะครับเราผ่านอุปสรรคต่างๆมากมายผ่านความกดดันนะครับแต่สิ่งที่พวกเราทุกคนมีอยู่ในหัวจิตหัวใจก็คือ ความ รักชาติรักแผ่นดิน หวงแหนแผ่นดินนะครับ แล้วก็ความจงรักภักดีต่อสถาบันอันเป็นที่เคารพสักการะสูงสุดของ พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ความรักพี่น้องประชาชนนะครับ ความห่วงใยต่อ คุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน จึงทำให้พวกเราทุกคนได้ตัดสินใจที่จะมาทำงานร่วมกัน ผมขอให้ความมั่นใจว่าพวกเราทุกคน รู้จักกันมานะครับ ในเวลาเป็นเวลาเนิ่นนาน รู้มือ รู้ฝีมือ รู้ถึงความทุ่มเทที่ให้กับ มีให้กับพี่น้องประชาชนและประเทศชาติของเราประเทศไทยที่รักของเรานะครับ ขอให้ความมั่นใจว่าเราจะใช้เวลา ทุกวัน ทุกนาที ทุกชั่วโมง ในการปฏิบัติหน้าที่รัฐบาลของพวกท่าน ให้ ดีที่สุดนะครับ ให้คุ้มค่าที่สุดกับความไว้วางใจที่ พวกเรามีต่อกัน และความไว้วางใจที่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านได้มอบหมาย ให้เรามาทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรของท่านครับ ขอบพระคุณครับ
คุณอนุทินคะพรรคเพื่อไทยคุณยื่นยุบสภาไปแล้วแต่คุณแก้วยุบสภาไปแล้ว
พรรค ที่เราเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลต่อค่ะ
กระบวนการในการเลือกนายกรัฐมนตรี จะเป็นไป
ผมคิดว่าทุกอย่างก็จะมีขั้นตอนณขณะนี้ ก็ยังถือว่ายังมีสภาอยู่ สภายังไม่ยุบนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้มี ข้อมูลใดๆลงมาที่จะ ได้รับทราบว่ามีการยุบสภาหรือไม่ แล้วก็จะต้องมีการตีความอย่างใดหรือไม่ อันนี้ตรงนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของผู้ที่ยื่นไปนะครับ ทูลเกล้าไปว่า ท่านจะ รับผิดชอบต่อเรื่องนี้อย่างไร และจะแจ้ง ให้ พี่น้องประชาชนได้รับทราบอย่างไรครับ
แสดงว่าเรามั่นใจว่ารัฐบาลรักษาการไม่มีอำนาจในการยุบสภา
ผมคิดว่าเรื่องนี้ พวกเราทุกคนทำตาม ภารกิจทำตามหน้าที่ของ ความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็เราก็ ดำเนินการ <coughs> ในการเร่งจัดตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุดทำตามกฎหมายทำตามรัฐธรรมนูญนะครับ ทุกประการ
มีโอกาสจะต้องมีการยื่นตีความอะไรอีกไหมคะ กับเรื่องของการยื่นยุบสภารอบนี้
ผมว่าเดี๋ยวเรารอดูเวลาก่อน เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้รับทราบอะไรอย่างเป็นทางการครับ
มองยังไงกับที่ทางพรรคประชาชนตัดสินใจเลือกคุณอนุทินคะ
ผมคิดว่าทุกพรรคนะครับ โดยเฉพาะ การที่พรรคประชาชนได้ ให้ความ เชื่อถือว่าพวกเราทุกคนในที่นี้จะทำตามเงื่อนไข ก็แสดงว่าเขาต้องมี การประเมิน แล้วก็ให้ความเชื่อมั่นกับพวกเราทุกคน ที่จะเป็น การหาหนทางแก้ไขปัญหาให้ ประเทศของเรานะครับได้ ออกจากสภาวะการที่มันค่อนข้างจะ ไปทางไหนก็ไม่ได้นะครับให้มีทางโล่งออกไป
เงื่อนไข4 เดือนในการแก้รัฐธรรมนูญคิดว่าทันไหมคะ
มันมีขั้นตอนของมันอยู่แต่เราตั้งใจที่จะทำอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ ดูตามขั้นตอนดูตามไทม์ไลน์แล้วนะครับเราจะทำไปได้ถึงจุดที่ เป็นความต้องการของ พวกเราทุกคนรวมถึงพรรคประชาชนด้วย
ท่านคะถ้าการโหวตเลือกนายกเกิดขึ้นได้จริงเนี่ยรัฐบาลจะเป็นรัฐบาล146เสียงไม่มีเสียงสสมาเติมใช่ไหมคะ
เอาใหม่อีกที
ถ้าการโหวตนายกเกิดขึ้นได้จริงรัฐบาลชุดนี้จะเป็นรัฐบาล146เสียงไม่มีเสียงอื่นมาเติมใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเรามันมี เงื่อนไขอยู่ในข้อ 4 อยู่แล้วนะครับว่า เพื่อสร้างหลักประกันว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่จะยุบสภาผู้แทนราษฎรภายใน4 เดือน พรรคภูมิใจไทยจะต้องไม่ดำเนินการใดๆเพื่อทำให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก
ดังนั้นการขับเคลื่อนงานในสภามันจะเป็นยังไงเพราะว่าน้อยกว่าเสียงครึ่งหนึ่งของสภา600 เสียงอะค่ะ
4 เดือนนี้นะครับเราจะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ นะครับปัญหา ความขัดแย้งที่เรามีอยู่กับประเทศ กัมพูชานะครับตลอดจนเรื่องของการ ทำประชามตินะครับทำเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ4 เดือนพอครับเรา ตัวเลข4 เดือนนี้ไม่ได้ มาจากการที่จะทำให้มันรู้สึกว่าดูรวดเร็วนะครับแต่เป็นตัวเลขที่ ทั้งพรรคประชาชนแล้วก็ พรรคที่เรามารวมกันทั้ง146 เสียงเนี่ยได้ หารือกันแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสม
ท่านขาแต่ว่าสภามันจะโหวตกฎหมายผ่านได้ไหมคะแบบนี้เพราะว่าถือว่าไม่ถึงครึ่งหนึ่งอะค่ะถ้าเราต้องโหวตผ่านกฎหมาย
เราได้รับการยืนยันจากพรรคประชาชนว่ากฎหมายใดๆก็ตามถ้าเป็นประโยชน์ ต่อส่วนรวมต่อประเทศต่อพี่น้องประชาชนนะครับพรรคประชาชนก็พร้อมที่จะ สนับสนุนให้ร่างกฎหมายฉบับนั้นๆผ่านนะครับไม่เรายึดประชาชนยึดถือ ประโยชน์ของประเทศไทยนะครับเป็นเป้าหมายไอ้ตรงนี้ เห็นพ้องต้องกันหมดครับ
ท่านขาการจับมือกับกึ่งจับมือกับพรรคประชาชนวันนี้มันเป็นเงาสะท้อนภาพการเมืองปี60นะคะว่าเราสามารถจะกลับพรรคประชาชนได้ในอนาคตเพราะวันนี้เราก็ร่วมมือกันขั้นต้น
เอาวันนี้เอาเรื่องนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับนี่เรา
ให้คำมั่นในเรื่องของการ
ทำทุกอย่างด้วยความสมบูรณ์แล้ว
ให้คำมั่นในการยุบสภาทำตามเงื่อนไขอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เงื่อนไขถูกลงนามแล้วครับนะครับ4 เดือนนับจากวันที่รัฐบาลได้แถลงนโยบายต้องเป็นอย่างนั้นครับเป็นอย่างอื่นไม่ได้ขอให้ความมั่นใจ
ถ้าจะมีการขยาย
พูดแล้วทำครับขอบคุณครับ
จาก
ขอบคุณครับ
รัฐบาล
เดี๋ยวขอประชุมก่อนเดี๋ยวขอประชุมก่อน